สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำศรีพามาชมสวนครับ ชมสวนแต่เช้าเลยครับ เบิ่งบรรยากาศในสวนนะครับเนาะ ในสวนผักเราก็จะมีปลูกหลายอย่างนะครับเนาะ มีบักฟักเนาะ บักฟักก็ปลูกไว้เนาะ พอได้กินครับพี่น้องเนาะ พอได้กินอยู่เนาะ ปลูกแบบธรรมชาติครับพี่น้องเนาะ หมากฟัก หมากฟักนะครับพี่น้อง ลูกกำลังงามครับ ลูกกำลังงามเนาะ เช้านี้เนาะครับ เฮามาเบิ่งสวนกันให้สบายใจเลยครับพี่น้อง ชมสวนให้สบายใจเลยครับ เสียงนกฮ้องนะครับ บรรเลงเพลงกล่อมแต่เช้าเลยครับพี่น้อง บักหุ่งครับพี่น้อง บักหุ่งเราก็ปลูกไว้นะครับ กำลังออกหน่วยครับ กำลังออกหน่วยกัน กำลังงามครับ หน่วยกำลังพอดีตำครับ บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเนาะ ที่บ่อเฮาเนาะ บ่อข้างสวนเฮาครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าแสงตะเว็นเป็นเลาครับพี่น้อง ยามเช้าฟ้าจ่องป่องมื้อนี้นะครับ แสงพระอาทิตย์ออกเจิดจ้าครับเนาะ ส่องแสงให้เฮาสู้ต่อครับมื้อนี้ ต้นไม้ที่เราปลูกในสวนพี่น้องเนาะ ก็มีต้นบักสีดาเนาะ บักสีดาน้อยครับ เริ่มห่อแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มห่อแล้ว เสียงนกก็ฮ้องส่งเสียงทักทายยามมื้อเช้าครับพี่น้องเนาะ บักสีดาอีกพันธุ์หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ที่เราปลูกไว้นะครับ ยังบ่ออกหน่วยครับเนาะ เรากำลังเลี้ยงไว้เนาะ เลี้ยงไว้แต่เอาเป็นพันธุ์ครับ ส่วนนี้ก็เป็นป่าข่าพี่น้องเนาะ เป็นดงข่าเลยว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดงครับ เป็นดงเนาะ สิพาพี่น้องลุยดงจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ ตามไปครับ ตามไปพี่น้อง เช้านี้เข้าพาสวน พาเลาะสวนพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยครับ บ่ต้องตกปลามื้อนี้เนาะ ชมสวนครับ สวนเฮาก็ใช้ระบบสปริงเกอร์ครับพี่น้องเนาะ หดเนาะ เพราะว่าอันให้มันอดน้ำ บักหุ่งเฮาก็กินนำบ่ทันครับพี่น้อง บักหุ่งเนาะ บักหุ่งอันปล่อยให้นกกินครับ บักนาวครับ บักนาว บักนาวครับพี่น้อง บักนาวเนาะ บักนาวก็พอได้กินอยู่ครับเนาะ บ่ดกเกินไป บ่หลายเกินไปนะครับ พอได้กินอยู่ครับ มื้อนี้เช้านี้คำศรีพามาชมสวนครับเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับ มาเบิ่งอิหยังเขียวๆ งามๆ ให้สบายใจเนาะพี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดอันงานของมื้อนี้เนาะ สวนเฮาก็มีมะละกอเนาะ สีดาครับพี่น้อง ลิ้นฟ้าก็มีครับพี่น้องเนาะ ลิ้นฟ้าเฮาก็มีครับ เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย หมากลิ้นฟ้าเฮาเนาะ อันเบิ่งแต่แสงตะเว็นเห็นง่ายดีอยู่เนาะพี่น้อง แสงตะเว็นยามเช้าฟ้าจ่องป่องเลย ทางนี้ก็เป็นบักสีดาพี่น้อง โอนโตนเอ็นเตนเนาะพี่น้องเนาะ โอนโตนเอ็นเตนบักสีดาเฮาเนาะครับ บักสีดาเฮาครับ โอนโตนเอ็นเตนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศริมบ่อเนาะครับ ที่ถ่ายมานี่ก็คือสวนเฮานะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชมสวนยามมื้อเช้าให้สบายใจครับพี่น้องเนาะ เช้านี้ก็จบไว้แค่นี้พี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ไว้พบพ้อกันอันมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ